อ่าสวัสดีนะครับผม วันนี้เรามาเจอกันในเขาเรียกว่า เป็นเคล็ดลับเลย อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยที่ นักอ่านไพ่ส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเราเราจะติดกัน ว่า เอ๊ะเวลาอ่านไพ่แล้วเจอไพ่เปิดมา โอ้โห มันมาตั้งกี่ใบเนี่ย มันจะอ่านยังไง อืม ทีนี้วันนี้ก็อยากจะแนะนำกันเลยว่า คือการเริ่มตั้งแต่การอ่านไพ่ติดกันนะครับ อ่านไพ่ติดกันเนี่ยถือว่าเป็นเคล็ดลับที่เป็นเบสิกของนักอ่านไพ่เลยที่ควรจะต้องมีนะ เพราะว่าถ้าถ้าเราอ่าน เขาเรียกว่า มากกว่าหนึ่งใบเนี่ยแค่สองใบเงี้ยไม่ได้ สมมุติว่าเราเจอเงี้ยปุ๊บเปิดมาเนี่ยไม่ได้ โอ้โห เรื่องใหญ่เลย เพราะว่าเวลาเดี๋ยวเราไปเจอเราไปเจอไปตั้งแต่ห้าใบสิบใบเราก็ไม่รู้จะอ่านยังไงถูกไหม ไปเจอเซลติกอีกเซลติกก็จะวางกันโอ้โหสิบใบเลยทีนี้ จากราศีสิบสองใบงงกันไปใหญ่ ทีนี้ถามว่าเวลาเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเจอไพ่เนี่ยลักษณะ เพราะว่าผมว่าทุกคนต้องเคยเจออยู่แล้วแหละเนี่ยอาทิเช่นตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สองของเซลติกเนี่ยเราจะเจออย่างนี้ใช่ไหม อืม หรือ ถามว่าระหว่างแบบนี้ กับแบบนี้ ความหมายเดียวกันไหม เดี๋ยวปรับกล้องให้เขาเรียกว่า ชัดๆหน่อย ไงหรือแบบนี้กับแบบนี้ ความหมายอันเดียวกันไหม เนี่ย เราก็จะพบว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างกันนะ แล้วมันอ่านยังไงล่ะ ใช่ไหม อย่างนี้ปุ๊บอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรครับ เขากำลังจะเดินไปหาอะไรครับคือไปเดินพาไปหาภาระใช่ไหม หรือกำลังเดินไปหาอะไร เนี่ย ผู้ชายคนนี้กำลังเดินไปหาสิ่งสิ่งนี้ซึ่งอันเนี้ยพออย่างนี้ปุ๊บ สลับที่กันอันนี้เขาเดินหนีแหละ นี่กำลังหนีหนีภาระความรับผิดชอบที่จะเกิดขึ้น เห็นไหม ในขณะที่อันนี้เนี่ยอาจจะทำอะไรเขาเรียกว่าอาจจะไปเป็นหนี้ก็ได้ไม่ยั้งคิดนะครับไปซื้อของ ทำให้เกิดภาระเข้ามาอันนี้คือการเอาตัวเองพุ่งเข้าไปหาภาระ ในขณะอันนี้คือการหนีภาระหรืออาจจะเป็นเรื่องของหนีหนี้ก็ได้ อ่า หรือไม่อยากรับผิดชอบ อันนี้กำลังจะเข้าไป ซึ่งถามว่าแน่นอนอาจจะเดือดร้อนได้เพราะว่าอะไร มีเหวอยู่ เข้าไปรับมาปุ๊บอาจจะดวงซวย รับผิดชอบไม่ไหว นี่มีเหตุอาจจะเข้าไปปุ๊บอาจจะอาทิเช่น ไปทำของเขาเสีย ไปทำลูกเขาท้อง อ่ามีความเป็นไปได้หมดเห็นไหมว่า พอสลับที่ปุ๊บปัญหาเกิด เนี่ยเหมือนกันเนี่ยสมมติเราหยิบมา เราหยิบมาสมมติอ่ะนี่ก็ได้ เนี่ยซึ่งเราจะเจออยู่แล้วเราไปเจอ เราไปเจอทั้งเนี่ยเวลาเราวางเซลติกเราก็จะเจอทั้งตำแหน่งที่หนึ่งที่สองใช่ไหม แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีติดกันอย่างนี้อีกติดกันบนล่างแล้วก็ติดกันแบบว่าตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่ง ที่สี่อีกใช่ไหมตำแหน่งที่สี่กับตำแหน่งที่แปดอีกโอ้โหติดกันไปหมดเนี่ยมันมีติดกันเขาเรียกว่าแนวตั้งแนวนอนแนวทะแยงอย่างนี้เอาแล้วมันจะอ่านยังไงเนี่ยเพราะฉะนั้นการอ่านสองใบเนี่ยถือว่าเป็น เบสิกที่ ทุกๆคนเนี่ย ควรจะเขาเรียกว่าหัดครับอันนี้ต้องฝึกเองเลยนะ เวลาถ้าเกิดมาเรียนกับผมเนี่ยอันนี้ผมก็จะให้ฝึกและทำการบ้าน หลายๆรูปแบบเพราะว่า เราจำเป็นจะต้องฝึกให้มากที่สุดครับ เพราะเวลาเราเจอ เราเจอแล้วคำเราเจอคำถามจริงๆอ่ะเราต้องเป็นจะต้องเขาเรียกว่า ตอบให้ลูกดวงให้ เคลียร์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าเราอ่านไม่ออกก็คือแปลว่า เรายังไม่เข้าใจเขา อ่าอันเนี้ยปุ๊บเราได้ The Sun กับ The Lover อันนี้แปลว่าอะไรครับสมมุติว่าอ่านใน The Lover เป็นใบที่หนึ่งก็ได้ เปิดมาเป็นเซลติกใช่ไหมปุ๊บอ่านี่อันนี้มาวางคู่กัน หรืออยู่ในลักษณะนี้นะไม่ว่าจะใบไหนก็ใบอาจจะเป็นใบที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่เมื่อเจออย่างนี้ปุ๊บแปลว่าอะไรครับ กำลังจะมีรักครั้งใหม่เข้ามาหานี่ หรือกำลังจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาทำให้เกิดความรักหรือเป็นสิ่งที่ถูกใจ เห็นไหม เพราะว่าอะไรเขาหันหน้ามาทางนี้ ดูจากการหันนะครับ ในขณะเดียวกันสมมุติว่าปุ๊บอย่างนี้อ่า เห็นไหม คนละแบบละ อันนี้เพราะอะไรอันนี้เราจะได้ไปในที่ใหม่ๆแล้วก็จะมีแต่คนให้เนี่ยไปเจอคนที่ เราถูกใจเราชอบ หรือว่าไปในที่ที่มีแต่คนรักเห็นไหม เออจริงๆมันเหมือนจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็น ใช้คำว่าว่าสถานการณ์เดียวกันไหม อาจจะคล้ายคลึงแต่ว่าผมว่ามันมีจุดที่แตกต่างอยู่ อ่ะสมมติเราเปิดไพ่สามใบ เราเปิดไพ่สามใบ แล้วเราเปิดมาเจอแบบ อ่ะ เห็นไหม อันนี้เราเจออะไร เราเจอแสดงว่าเขามีแฟนอยู่แล้วแต่เขาอยากจะออกไปหา รักครั้งใหม่ และผลปรากฏเป็นไง ผิดหวัง เห็นไหม เห็นไหม ถ้าคุณ ออกไปหา คุณจะผิดหวังเห็นไหม แล้วเราเจออะไรอยู่ แสดงว่าถ้าเกิดเนี่ยนะครับ สถานการณ์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกกันว่าเราจะมีแทนของตำแหน่งว่าอันนี้เป็นตัวเราอันนี้เป็นตัวแฟนใช่ไหมหรือว่าอันนี้เป็นอะไรบทสรุปก็แล้วแต่อันนี้เขาเรียกว่าการตั้งสร้างตำแหน่งแต่สมมุติว่าเปิดมาปุ๊บแล้วเราอ่านรวมเลยปุ๊บ แสดงว่าอะไรการตัดสินใจไหม ออกไปจากเขาเรียกว่า สิ่งที่คิดหรือสิ่งที่เราสมมติว่าอ่าเราเคยเราเคยชอบสิ่งที่อาชีพที่เราชอบเงี้ยเรานึกในใจว่า เอ๊ะไปหางานหาอ่ะสมมุติคำถามนี้ถามว่างานใหม่จะเป็นยังไงแสดงว่างานใหม่งานเดิมคุณชอบอยู่แล้ว ออกไปหางานใหม่ครับอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง และมีเรื่องของอะไร ผิดหวังเห็นไหม เพราะฉะนั้นงานใหม่จะผิดหวัง นี่ในขณะเดียวกัน อ่ะสมมติเราสลับที่ ครับ เห็นไหม อ่ะอันนี้มาไว้นี่ก็ได้ นี่เป็นไง ปึ๊บคำถามเดิมเลย งานใหม่จะเป็นอย่างไรเห็นไหม หรือว่าไปสมัครงานจะเป็นยังไงบ้างโอ้แสดงว่าไง ที่เดิม ไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ถูกใจหรืออาจจะมีความเขาเรียกว่ากลัว ไม่สบายใจว่าจะไม่ได้งานใหม่แต่จริงๆเขารับไหม เห็นไหม เขารับนะ อันนี้คือได้งานนะ เฮ้ นี่แสดงว่าเขาถูกใจนะเพียงแต่เจ้าตัวมีความไม่ค่อยมั่นใจนะ ประมาท หรือที่เดิมอาจจะไม่ดีเพราะฉะนั้นออกดีไหม ออกดีกว่า เออ เนี่ยอ่ะสลับที่กันมั่ง เป็นอะไรอย่างนี้อ่ะ เนี่ย คนที่เข้ามาจีบหนูจะเป็นยังไงบ้างคะ เออ ถามว่า คนที่เข้ามาจีบหนูเนี่ย เป็นไง เขาชอบเราไหม เออดูซิเขาชอบเราไหมคนที่เข้ามาจีบเรา นี่ เห็นไหมเราก็ต้องมานั่งเขาเรียกว่าอย่างเงี้ยมาสร้างเขาเรียกว่าสถานการณ์ว่าการอ่านไพ่เขาเรียกว่าเป็นคู่เป็นคู่เนี่ยมันเป็นยังไง เห็นไหมมันจะมีเรื่องของความยากง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเบสิกเราไม่แข็งแรงนะครับ มันจะมีปัญหาขึ้นมาทันที เนี่ย อ่ะเจอไพ่ติดกัน ปึ๊บเห็นไหมหันหน้ามาทางนี้นี่แสดงว่าอะไร เขาจะต้อง เจอ กับเหตุการณ์ที่แหละอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ จะต้องมีเรื่องไม่สบายใจหรือว่ามีเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการ ทะเลาะกัน ในขณะนี้ถ้าเกิดสลับกัน อย่างนี้ อืม เห็นไหม เกิดอะไรขึ้น นะให้ดูใกล้ๆแป๊บ นี่ เขาอาจจะมีเรื่องกังวลใจ กับปัญหาที่ เกิดการทะเลาะ เนี่ย เพราะฉะนั้น เนี่ยเราก็จะต้องเกิดการเรียกว่า อ่าน แล้วเชื่อมโยง ในใบที่มันติดกัน เพราะฉะนั้น บางทีโอ้ถ้าเปิดมาเนี่ยแล้วเวลาเวลานะเปิดไพ่มาแล้วมันคอนทราสต์เลยนะ <laughs> ใช้คำว่าอะไรคืออย่างเงี้ยเราชอบจำอย่างเงี้ยเราชอบจำอุ้ยไพ่โชคดี <laughs> โชคดี ไหนดูซินะโชคดีจะมาอยู่ถ้าเกิดอ่ะสมมติมาวางอยู่อย่างงี้ แต่โชคดีอยู่ไหม <laughs> อันนี้เป็นไง นี่ถามว่าความรักของหนูจะเป็นไง เตรียมตัวไหม เตรียมตัวเลิกนะอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไร มีเรื่องของการสุดท้ายแล้วหนีออกมา เห็นไหม หนีออกไปหาหาเขาเรียกว่า สิ่งใหม่ๆแล้ว แสดงว่าเกิดปัญหาทะเลาะกัน นี่เนื่องจากอะไร เนื่องจากการที่ไปต่อไม่ได้ความกังวลความกลัว มันเลยทำให้ไปต่อไม่ได้สุดท้ายทะเลาะกัน เลยก็เรียกว่าต้องไปมีสถานการณ์ใหม่ๆเข้ามา หรือไปหาใหม่หรือหนีออกไป ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าอย่างนี้ปุ๊บ เฮ้ย เห็น The Sun ทายดี ทำเล่นไปนะครับ มีเวลาคนมาถามผมอะว่าแบบ <coughs> คุณผู้สูงอายุในบ้านอะนะอ่า จะเป็นยังไงบ้างคะอ่าสุขภาพคุณตาเนี่ยตอนนี้คุณตาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะโอ้เปิดมาอย่างนี้นี่เตรียมตัวเลยนะ นี่มีสิทธิ์เส้นเลือดในสมองแตกไส้ติ่งแตก อันนี้มีสิทธิ์ก็ต้องใช้คำว่าอะไร ไปเกิดใหม่เลยนะครับทำเล่นไปมีหลายครั้งนะครับที่ที่ไพ่ออกมาแบบนี้นะ <coughs> เพราะฉะนั้น ไอ้อย่างเงี้ย มันถ่ายมันร้ายหมดมันถ่ายง่าย เวลาออกมาแบบว่าเออมีอย่างเงี้ยอ่าเนี่ย คุณไปเจอเลย เนี่ยอย่างนี้ The Sun กับ The Moon ออกมาคู่กันเฮ้ย เอ้า เขาเป็นยังไงเนี่ย ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงเนี่ย นี่แหละเขากำลังกังวลกับสิ่งใหม่ที่กำลังเข้ามาหาเขา อ่ะเห็นไหม ถึงบอกแล้วไงว่าถ้าจำความหมายนะ จำความหมายแล้วท่องเอานะ คุณเสร็จนะครับ คุณเดือดร้อนเลย เนี่ยมันเลยเลยเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าอ่านจากความเข้าใจจากสิ่งที่เกิดขึ้น อ่า เนี่ยหรือว่าคุณจะอะไร คุณจะหยุดชะงัก เพราะว่าอะไร กุ้งตัวนี้มันหยุดใช่ไหม หยุดชะงักกับเพราะว่า มีอะไรที่กำลังจะเข้ามา ในขณะที่ นี้ เห็นไหม ต่างกันแล้ว เนี่ย ต่างกันแล้ว พอสลับที่กัน นี่แหละครับ ก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่า อ่ะ เราก็ต้องแบบว่าฝึกอ่านนะครับว่าอะไรเป็นประธาน อะไรจะเป็นประธาน แล้วอะไรจะเป็นเขาเรียกว่าเรื่องที่จะเข้ามา เห็นไหม ว่าสมมุติเนี่ยเรา เรามองว่า มีเรื่อง สมมติว่าอันนี้เป็นใบที่หนึ่งของเซลติก อ่ะ เป็นใบที่หนึ่งของเซลติก เพราะฉะนั้นอันนี้แหละเป็นตัวเราใช่ไหม เป็นเรื่อง เป็น เป็นลักษณะของบุคคล อันนี้เป็นสถานการณ์ที่กำลังเข้ามาหาเราใช่ไหม เห็นไหม เราก็จะต้องหาประธานให้เจอ แล้วก็หาเขาเรียกว่าตัวกิริยาให้เจอ เออ ใช้คำนี้ได้ไหม สำหรับคนที่ชอบเรียนภาษานะ ผมว่าน่าจะเข้าใจนะ บางทีอย่างเงี้ยเราต้องพยายาม adapt ให้เข้ากับเรื่องของเวลาเราเรียนในชีวิตประจำวัน เราจะได้เข้าใจว่า อ๋อ มัน มัน ไพ่เขาก็พยายามสื่อสารอะไรกับเรา มันไม่ได้มีเรื่องของ อะไรที่ตายตัวขนาดนั้น เนี่ย ที่เจอวางเรียงงี้ป้าบสามใบ อ้าว ตาแตกเลย ตาแตกเลย เนี่ย ถามว่าอะไรดีล่ะ คำถามคลาสสิก เขารักหนูไหมคะไง นี่ไง ตัวเจ้าชะตากำลังกังวล อันนี้เป็นอะไร อันนี้เราจะเขาเรียกว่าเหมือนกับอ่าน อ่านทีละใบนะ ถ้าเราอ่านทีละใบก่อน จะได้ไม่ตกใจมาก อันนี้ก็เป็นเจ้าตัวเจ้าชะตา อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าตัว ตัวแฟน แฟนเขา มันนี่ถ้าคบกันมานานนี่ต้องระวังนะ นี่เผลอๆอาจจะมี มีเด็กได้นะเนี่ย เออ ว่ากำลังจะออกไป กำลังอะไร กำลังตัดสินใจ กำลังจะออกไป ทำอะไรใหม่ๆสักอย่างหนึ่ง ซึ่งถามว่า อาจเกิดเหตุผิดพลาดได้ เนี่ยเห็นไหม ขึ้นมาอย่างเงี้ย ระวังนะ เนี่ย จะไปมีเด็กเอานะ เออ จะไปมีกิ๊กเอา อ่า อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการอ่านแบบนี้เราก็ต้อง ฝึกบ่อยๆครับ แนะนำว่าฝึกบ่อยๆ ต้องฝึกบ่อยๆ เราถึงจะ เรียกว่าชินกับเขา แล้วก็ สามารถเรียงเอาความหมายของแต่ละอันเนี่ยมามารวมกันได้ โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็ประมาณนี้ก่อน เราก็จะเอาอย่างเงี้ยมาฝากกันเรื่อยๆครับ นะ วันนี้เจอกันเท่านี้พอ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ทัก inbox กันเข้ามาได้สำหรับใครที่อยากจะเรียนส่วนตัวนะครับ เรียนเขาเรียกว่าอันนี้เป็น หนึ่งต่อหนึ่งเลย นะ ไม่สงสัยอะไรก็ถามได้เลย นะสงสัยตรงไหน หรือว่าอะไรจะเขาเรียกว่าไปเรียนกัน เนี่ย private เลยครับ นะครับ อ่ะวันนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ